ดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป
แฟนหนูเหรอ มันจะได้ส่วนลดนะส
ลด 10% ครับผมไปิ ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์เนี่ยเวลาที่เราอยากได้อะไรเราก็เอาสติกเกอร์ลดราคาแบบนี้ไปติดเลยนะครับเราก็จะได้ลดราคาสินค้าตัวนั้นตามสติกเกอร์ที่เราติดเลยกิจกรรมดีๆแบบนี้มีในวันครบรอบฮาร์ดแวร์เฮาส์แต่ละสาขานะครับจะมีสาขาไหนเมื่อไหร่ให้เพื่อนๆกดติดตามฮาร์ดแวร์เฮาส์ไทยแลนด์ไว้เลยนะครับรับรองได้ว่าเพื่อนๆจะได้สินค้าราคาถูกพิเศษสุดๆแน่นอนครับเป็นไงเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาบางนาครับผมเดี๋ยวเราก็เข้าไปในงานนะครับ เฮ้ยผมตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับบรรยากาศค่อนข้างคึกคักมากคนเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมเขาดีจริงๆนะครับตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยเขาจะมีตัวสติกเกอร์ตัวนี้พร้อมกับใบโบชัวตัวนี้มาให้นะครับผมสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลดราคานะครับผมเขาก็จะมีตั้งแต่ลด 3% 5% 10% 15% 20 25 30% นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ไปติดตัวสินค้าที่เราอยากได้นะครับผมเราก็จะได้ลดราคาตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาติดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมอยากจะได้ตัวนี้นะครับหินเจียตัวใหญ่ๆเนี่ยติดลงไปเลยแค่นี้เองจากนั้นเราก็เอาไปคิดเงินนะครับเราก็จะได้ราคาในส่วนที่เป็นราคาลดพิเศษนะครับตอนนี้เรายังเหลือสติกเกอร์อยู่เราก็ไป ดูรายการอื่นได้นะครับผมไปของเยอะมากคือมาที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์เนี่ยไม่มีผิดหวังสักสาขาเลย ของเยอะจริงนะพอดีผมกำลังจะ ทำไอ้โครงน็อกดาวน์แล้วก็จะขึ้นที่สูงนะเป็นชุดเข็มขัดนิรภัยแบบเต็มตัวนะครับผมสำหรับขึ้นที่สูงมุงหลังคาประกอบโครงสร้างอะไรพวกนี้นะเราต้องมาดูว่าตัว 3M เขาลดเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเขาลด 20% แล้วเราไปแปะ 25% เนี่ยเท่ากับเราจะเสียโอกาสนะครับผม ผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยคือทำให้เราสนุกสนานกับการซื้อสินค้านะครับได้เลือกใช้สติกเกอร์ได้คิดว่าสติกเกอร์ตัวนี้จะใช้กับเครื่องมือตัวไหนดีซึ่งสินค้าของ
อ๋อเขามีอันนี้เหมือนกันแล้วผมก็อยากได้นะครับผมเดี๋ยวเอาตัวนี้
ฮาร์ดแวร์เฮาส์ เนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยสามารถนำไปใช้ลดราคาได้ทุกหมวดหมู่ด้วยนะครับที่สำคัญคือสติกเกอร์เขาให้มาเยอะมากๆครับ
เราจะได้ตู้เชื่อมตัวนี้ในราคาลด 5%
เป็นไงฝ้ายเหลือกี่ใบอันนี้ของอะไรอ่ะ work ได้ 10% เหรอ นี่ดี ของไฟยังเหลืออีกบานเลย ผมว่ายังเหลืออีกบานเลยอันนี้เป็น 3M นะครับก็เดี๋ยวกำลังจะเดินสายไฟที่บ้านพอดีนะลด 5% ติดไป นี่ แล้วนอกจากกิจกรรมสติกเกอร์แล้วนะครับก็ยังมีสินค้าราคา1บาทให้ได้แย่งซื้อกันด้วยนะครับนี่ผมก็ได้ตัวหนีบผ้า1แพ็คในราคาแค่1บาทเท่านั้นเองนะครับ
มีชิ้นเดียวด้วย
แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับคือการประมูลสินค้าพรีเมียมหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับในการประมูลนะครับเรามีโอกาสได้สินค้าราคาหลักหมื่นแต่เราจ่ายเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆของทางฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับซึ่งก็จะมีแบบนี้เรื่อยๆในวันครบรอบสาขาแต่ละสาขานะครับอย่างวันนี้ก็คือสาขาใหญ่บางนานะครับเป็นงานครบรอบ 19 ปีของฮาร์ดแวร์เฮาส์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะเพื่อนๆก็มาดูสินค้าที่นี่ได้นะครับ ก็มีตั้งแต่สินค้าเหล็กปูนนะครับ เครื่องมือช่างของใช้ในบ้านสำนักงานของเบ็ดเตล็ด เครื่องครัวอะไรต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีของครบทุกอย่าง แอร์เย็นบริการดีราคาถูกนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะมาประมูลสินค้าหรือว่ามาเล่นกิจกรรมสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ก็กดติดตามฮาร์ดแวร์เฮาส์ไว้นะครับผม ครั้งหน้าจะมีวันที่เท่าไหร่สาขาไหนคอยติดตามไว้เลยนะครับ อาจจะได้เจอพวกเราในงานด้วยก็ได้นะครับ
บอกตังค์หน่อยช่างก้อย
เอา
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น cooler ครบรอบ 100 ปีนะคะ
ก็ลุงประมูลลุงก็จ่ายเองนี่
สุดยอดใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวลุงทำงานใช้
เอา
12 นาฬิกาแต่ระหว่างนี้นะคะ
12 นาฬิกาเป็นอะไรเดี๋ยวเราเรียก
ฮาร์ดแวร์เฮาส์เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ <laughs> เฮ้ยมือสั่นเฮ้ยมือสั่นเฮ้ยมือสั่นจะทำงานได้ไหมถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ไปเติมก่อน อ๋อยังไม่หมดนะครับ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็มาหมุนรางวัลแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ของรางวัลไปอีกเพียบเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับสำหรับตารางการจัดงานของ ฮาร์ดแวร์เฮาส์ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ใครสะดวกวันไหนที่ไหนก็ล็อกวันไว้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน